เมื่อวานนี้เนี่ยคณะกรรมการ นโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet เนี่ยเห็นชอบใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเงินนะครับ สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาท เตรียมแถลงอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ก็คือวันพุธอีกสองเอ่อวันพุธหน้านั่นเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ครับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะฮะก็เปิดเผยว่าที่ประชุมของคณะกรรมการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยก็เห็นชอบนะเห็นชอบแหล่งที่มาของวงเงินที่จะใช้ในการดำเนินโครงการ Digital Wallet จากงบประมาณปี หกเจ็ด ถึงปี หกแปด วงเงินรวมคือ สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทโดยจะแบ่งเป็นงบปี หกเจ็ด เนี่ยจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาทและงบปี หกแปด เนี่ยจำนวน สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทโดยปรับลดวงเงินโครงการจากเดิม ห้าแสน ล้านบาทลงมาเหลือ สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทคือลดไปประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท
ค่ะ
เพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นจริงตามข้อมูลในอดีตของโครงการภาครัฐต่างๆรวมทั้งข้อห่วงใยจากหน่วยงานตรวจสอบที่มองว่ารัฐบาลไม่ควรตั้งงบประมาณที่สูงเกินไปส่วนผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการยังกำหนดไว้ที่ ห้าสิบ ล้านคนตามเดิมนะ
ค่ะ
พร้อมตัดสิทธิ์บุคคลที่เคยกระทำผิดเงื่อนไขโครงการของรัฐในอดีตทั้งในนามบุคคลและร้านค้าซึ่งจะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการ Digital Wallet ได้นอกจากนี้ครับที่ประชุมมอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์พิจารณารายสินค้าเพิ่มเติมได้ตามความเหมาะสมและจำเป็นโดยสำหรับในวันพุธหน้าครับ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้เนี่ยนายกจะมีการแถลงวันเปิดลงทะเบียนโครงการ Digital Wallet อย่างเป็นทางการรวมถึงรายละเอียดโครงการอีกครั้งก่อนจะนำเสนอที่ประชุมครม.พิจารณาอนุมัติต่อไปด้านนายเศรษฐาทวีสินครับนายกรัฐมนตรีก็โพสต์ข้อความผ่าน X หรือว่า Twitter เนี่ยแล้วก็ Facebook โดยระบุว่า Digital Wallet พร้อมเปิดลงทะเบียนคือเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ทางคุณจุลพันธ์เนี่ยบอกว่ารอนายกแถลงว่าเมื่อไหร่จะใช้ได้ซึ่งนายกก็โพสต์แล้วนะครับว่า Digital Wallet เนี่ยพร้อมเปิดลงทะเบียนเนี่ยหนึ่งสิงหาคมนะครับ ซึ่ง
ค่ะ
การประชุมเมื่อวานที่ผ่านมานะฮะถือเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดลงทะเบียนและการดำเนินการในภาพรวมที่จะรองรับการใช้งานของประชาชนและก็ร้านค้าโดยมีการมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการรวมถึงการลงรายละเอียดเงื่อนไขของการรับสิทธิ์และมาตรการป้องกันการทุจริตการเรียกเงินคืนให้ชัดเจนขึ้นโครงการ Digital Wallet นี้นะครับผมคือโครงการใหญ่ของภาครัฐนะฮะที่จะเติมเงินกระเป๋าพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการและระบบเศรษฐกิจในภาพรวมเพื่อความละเอียดรอบคอบทั้งทางกฎหมายและทางเทคนิคโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยของผู้ใช้งานทำให้เวลาดำเนินการอาจจะมากหน่อยนะครับแต่ว่าพี่น้องไม่ต้องคอยเก้ออย่างแน่นอนครับ
ค่ะ
อ่ะก็ตอนนี้นายกโพสต์แล้วว่าหนึ่งสิงหาคม
ยืนยัน ใช่ค่ะ
น่าจะลงทะเบียนได้คือคือใช้เมื่อไหร่เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีการประกาศแต่ลงทะเบียนเนี่ยคือหนึ่งสิงหาคมก็น่าจะไม่เกิน
ค่ะ
จากที่มีการมาพูดคุยกันนะฮะก็ไม่น่าจะเกินไตรมาสสุดท้ายของของปีนี้
ของปีนี้
ก็คือประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาแต่อันนี้เนี่ยลงทะเบียนตั้งแต่เดือนประมาณสักเดือนแปดคือสิงหาเผลอๆไตรมาสที่สามปลายๆอาจจะได้ใช้กันแล้วนะครับ
ค่ะ สิงหา